พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
แม่พร้อมยัง
ออร่าเจ้าสาวมาเลยค่ะ
ว้าย
เออเขาเรื่องเลยลูกเขาเรื่องเลย
สวยมาก
เหรอคะชุดขาวด้วย
เออ
อ่
วันนี้
เออ
า
เอาเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับ
moment ในวันนั้น
ก็เล่าเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วที่ช่องค่ะ ก็เซอร์ไพรส์จริงๆเป็นแบบไม่ได้
อืม
plan นะก็ อยากเซอร์ไพรส์ก็ happy ค่ะ happy มากแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะ
จริงๆมีสัญญาณมาก่อนไหมก่อนหน้านั้นแบบเขาก็มีท่าทีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยทริปนี้นางก็แบบเหมือนบินตามไปเพื่อเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลย
เออ
ตอนนั้นเขาพูดว่าอะไรจำได้ไหมคะ
เขาอึ้งค่ะจำได้แบบเหมือนเขาบอกว่าหนูให้เขาถ่ายรูปค่ะไปเดินสวนกันแล้วก็พี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็เขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็บอกว่าอ่ะถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกัน แล้วก็ถ่ายไปสองสามแชะแล้วก็นางก็คงกดอัดวิดีโอค่ะ แล้วหนูก็อ่ะจัดผมจัดอะไรหันมาอีกทีเฮ้ยคุกเข่าก็ stun ค่ะพี่โน้ตก็พูดอะไรไม่ออกประมาณแบบ นานอยู่นะ จนกระทั่งหนูก็มีอะไรจะพูดหรอนางก็เลย
เออ
แต่งงานกันนะแบบเบาๆเสียงเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาพูดว่าแบบแต่งงานกันนะ
จริงๆแพทตั้งเออ
เหมือนมันยังอึ้งอยู่อะค่ะ แล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือน้ำตาไหลพรากเลย
เออ
หรอ
ใช่
คำว่าหูดับอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มันเป็นความแบบตัวชาแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้
เออแสดงว่าเราก็แอบไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริง ๆ เลยค่ะ
อืม
100%แบบแต่งตัวแบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดไปเดินสวนแบบ
น่ะ
เออ
<laughs> แสดงว่าณตอนนั้น
ตลก
costume ไม่พร้อม
ก็เรียกว่าธรรมชาติสุดๆค่ะ ธรรมชาติสุดๆ
เออ
ก็คือตอบตกลงเลยใช่ไหม
พี่โน้ตเคยบอกไหมคะว่าทำไมถึงเขาอยากจะแต่งแล้วแล้วตัดสินใจแล้วว่าเป็นเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็บอกหนูว่า เขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ขอปีนี้อีก2-3 ปีเราก็คงยังคบกันอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา happy แล้วทุกอย่างลงตัวก็อยากแล้วก็เขาก็พร้อมค่ะ
แสดงว่าเขาคือจะแต่งเร็วๆนี้เลยได้เลิกได้แผนได้อะไรแล้ว
ยังเลยค่ะ คือตอนนี้หนูก็อัดละครอยู่พี่โน้ตก็อัดงานคือมันกลายเป็นที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะ แต่ว่าวันอะไรต่างๆ ยังไม่ลงตัว
แล้วตัวแพทล่ะพร้อมไหมเพราะว่าจริงๆปีนี้มันก็เหมือนดูมีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะเออ
มีแต่โปรเจกต์
จังหวะนี้เลยอ่ะ
คือ จังหวะถือว่าแบบทุกอย่างแบบค่อนข้างมาแบบเบียดเบียดกันเลย แต่ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าจังหวะก็ถือว่าดีนะคะ เหมือนงานก็เข้าความรักก็โอเคดี happy ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันค่ะ แล้วก็หวังว่าเราจะจัดสรรเวลาให้ทุกอย่างมันไม่กระทบกันได้
สิ้นปีนี้คือทันไหมคะสิ้นปี
ได้
โอ้ยคุณพี่ไม่มีทางทันค่ะ
นี้
ยังไม่มีวันเลย
เออ
ปีหน้าแน่ๆ
ปีนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสิ้นปีหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวว่ากัน
จริงๆต้องรอละครเรื่องใหม่ปิดกล้องก่อนไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เกมรักทรยศคือกำลังจะเริ่มถ่าย น่าจะเดือนสิงหากันยากว่าจะถ่ายเสร็จก็อาจจะกลางปีหน้า
อย่างเรื่องนี้เป็นการทิ้งทวนเลยไหมอ่ะ
ว้าย
ก่อนเป็นเจ้าสาว
หนูยังอยากทำงานนะ
เออ
แต่ก็ ไม่ทิ้งทวนหรอกค่ะ หนูรู้สึกว่า
เออ
สมมุติเราแต่งงานแล้วเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็อยากปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ก็งานเรายังอยากทำแล้วหนูก็เชื่อว่าแบบพี่โน้ตแล้วก็ครอบครัวหนูก็ยังสนับสนุนให้เราทำงาน
แต่ได้ว่าพี่โน้ตจองไว้ก่อนถูกไหมไอ้แหวนเนี่ยคือจองไว้ก่อนขอแต่งงานเนี่ย
แพทเองจริงๆรู้สึกว่าเร็วไปไหม
อาจจะเป็นการจองนิดนึง
อ่า อ่า
ตัวแพทเองจริงๆเรารู้สึกว่าเร็วไปไหมหรือเราอะไรแต่ว่าเราโอเคอะไร
หนูรู้สึกว่าแต่ล คน timing ชีวิตมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ คือบางคนแต่งงานเร็วบางคนแต่งงานช้าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนสองคนแต่ก็ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะชีวิตคู่มันยังมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านอุปสรรคไปอีกมากมายเพราะฉะนั้นหนูก็รู้สึกว่าอ่ะก็ ถ้าเขารู้สึกมั่นใจในตัวหนูหนูก็พร้อม
อย่างตลอด
อย่างวันนี้นะอย่างวันนี้มันความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมจากแฟนกำลังจะไปเป็น
ยังนะหนูยังรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเตรียมตัวมั้งมันเลยยังไม่แบบ ยังไม่ฮิตเราขนาดนั้นค่ะแต่ว่าอาจจะวันจริงอาจจะมีแบบน้ำตาคลออีกรอบ
อย่างคบกันมาหลายๆปีอย่างเงี้ยแพทรู้สึกว่าพี่โนนท์น่ารักยังไงบ้างถึงทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
มุมไหนของเขาที่เราประทับใจ
คือ หนูประทับใจโดยรวมเลยนะไม่ใช่แค่ตัวเขาคือครอบครัวเขาก็ต้อนรับเรารักเราเหมือนเป็นลูกคนนึงแล้วก็พี่เขาก็แบบเสมอต้นเสมอปลายมากตั้งแต่วันแรกเขา nice กับเรายังไงเขาก็ยังดูแลเราได้แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจุกจิกอะค่ะคือเป็นคนแบบผู้ใหญ่แล้วแหละก็เลยทำให้หนูแบบอ่ะโตขึ้นไปในตัว
เขินไหมคะกับคำว่าสะใภ้เล็กรังสีสิงห์พิพัฒน์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่นะ
<laughs> เขินไหม
เออ
หนูก็แค่รู้สึกว่ามันก็แค่เป็นอีก part หนึ่งของชีวิตแล้วกันค่ะก็
เออ อืม
happy ที่มีวันนี้
แพทขออนุญาตถามนะหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราปราบเสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมวสุดท้ายแล้วแบบอยู่ที่เราปราบ
อะไรนะอะไรนะ
ปราบเสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมว
เสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมวสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เราเออ
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นเสืออย่างที่เห็นในข่าวนะหนูรู้สึกว่าตัวจริงเขาแบบมีมุมน่ารักน่ารักเยอะแต่แค่อาจจะด้วยหลายๆอย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นมุมต่างๆของเขาในสื่อ
อ่า ยืนยันว่าเป็นผู้ชายมุ้งมิ้งน่ารัก
มุงมิงมุงมิงจริงๆนางมี moment แบบแบ๊วๆของนางเยอะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ก็ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้คือมีการพี่โนน่าจะมีการคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าแบบ อาจจะปีนี้นะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็คุณแม่กับคุณพ่อหนูคือถ้าลูกรักใครเขาก็รักด้วยนั่นคือหนูว่ารู้สึกโชคดีมากๆในเรื่องความรักคือ
บางคนแบบกูสั่งไว้ไงว่าต้องเอาทุกคนนะแล้วก็เลยไปเก็บตังค์
คุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆทุกคน support เราตลอด
แต่สำหรับแพทแพทไม่คิดว่ามันเร็วไปใช่ไหม
จริงๆก็เขาก็บอกนะว่าเหมือนคุณพ่อค่ะใจหายว่าแบบเฮ้ยลูกสาวฉันจะแต่งงานแล้วเหรอแบบยังจำแบบยังทำลูกเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้ายแล้วคือเขาก็เอาความสุขเราเป็นที่ตั้งคือถ้าเรา
ไทยรัฐแค่ละคร
happy เขาก็ถามหนูตลอดเลยนะว่าแบบ you happy ใช่ไหม if you're happy ก็เอาเลย
แต่ว่าเขาสามารถปรับคุณลูกสาวคนนี้ให้กับผู้ชายคนนี้ไว้ได้
ใช่หนูว่าเขาก็เห็นความเสมอต้นเสมอปลายของพี่โน้ตเหมือนที่หนูเห็นนะคะแล้วเขาก็คงมั่นใจขึ้นเนาะระยะเวลากาลเวลามันก็พิสูจน์คนได้
ปีหน้าแต่งเนอะ
ปีนะ
ก็หวังว่านะคะก็ไม่อยากปล่อยหลายๆปีเนาะก็ถ้าปีหน้าได้ก็ดี
ก็คือก็อยากเป็นคุณแม่ยังสาวเลยเนอะ
อยากค่ะหนูอยากมีลูกก่อน30
โอ้
จริง
ตอนนี้เท่าไหร่
ปีนี้เท่าไหร่
ๆกำลังจะ25 แล้ว
โอ้โห
มีเวลามีเวลา
ถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดี
หรือเปล่าก็สาธุขอให้ดีนั่นแหละสาธุ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
25
25เองแต่หน้าไปแล้วไง
ไม่
มันเลยคือควรจะแบบ
ไม่ใช่
ไม่เหมือนแพทอยู่มานานไงมันก็เลยโอ
เด็ก
หนูทำงานแต่เด็กอะ
้เด็กนะ
กำลังจะ25 แล้ว
เพราะหลายคนก็มองว่าแต่งเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็ว25
ถ้าแพทหน้าไปแล้วพวกพี่
ไม่เหลือแล้วนะ
เออโอเคไหม
โอเคไหม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาแพทไม่ได้ใส่แหวนมา
ใคร